สวัสดีครับสำหรับนะครับคนที่ถามกันเข้ามานะครับว่าใช้ ปุ๋ยอะไรนะครับกับบอนสีของเรานะครับ ก็ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ปุ๋ยละลายช้านะครับ สูตรเสมอนะครับ ใส่ นี่ครับเห็นเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ใส่ไปในต้นบอนเรา ใส่ไปประมาณ 5-10 เม็ดนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ อันนี้ เยอะไปหน่อยนะครับร่วง นะแล้วก็หลังจาก ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับ ก็ เราจะโรยด้วย ขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับ แต่ขุยมะพร้าวนี่แนะนำเลยนะครับ นี่ ต้องผ่านการแช่น้ำมาก่อนนะครับ อย่างน้อย1 อาทิตย์นะ ขุยมะพร้าว แช่น้ำเพื่อ มันจะมีสารตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ รากหรือใบไหม้นี่นะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ต้องแช่น้ำก่อนนะครับ ขุยมะพร้าว แช่น้ำก่อนนี่ ใส่ลงไปเลย สำหรับการดูแลต้นไม้ของเรา ใส่ปุ๋ย นี่อันนี้ก็รอขุยมะพร้าวอยู่นะครับ ผมแช่น้ำไว้ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะ ผมก็จะเอามา โปะใส่ไว้ หน้ากระถางไว้นะครับ ให้มันอมน้ำมีความชื้นนะครับ บอนเป็น พืชที่ชอบน้ำมากเลยนะครับนี่ก้นกระถางก็มีน้ำ บอนเป็นพืชที่ชอบน้ำมากเลยนะครับ นี่สำหรับขุยมะพร้าวก็ผมแช่น้ำไว้นะครับ อยู่นี่ แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ สัก1 อาทิตย์นะครับ ค่อยนำไปโรย หน้า กระถางไว้นะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ ให้กับ บอนสีเรา นะ อันนี้รอขุยมะพร้าวก่อนนะครับ นี่ชานชนนะครับชายชน อันนี้ภูแอปเปิลนะครับ นี่ก็จะเป็นบอนสี ตระกูลสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ นี่ครับใส่ปุ๋ย ก็นำขุยมะพร้าวมาปิดหน้ากระถางไว้นะครับ เพิ่มความชุ่มชื้น นี่ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะทำให้บอนสีเราสวยงามสีสดใสนะครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ